สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ครับผมก็อยู่ในงาน Motor Expo นะครับ แล้วก็ นี่ครับผมอยู่ในรถ Civic คันนี้ครับ ซึ่ง คันนี้เนี่ยครับผมบอกได้เลยว่ามีชุดเครื่องเสียงที่ไฮไลท์จริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ แล้วก็มันเป็น special promotion เลยนะครับ นี่ครับคันนี้ครับก็ใส่ชุดลำโพงนะครับ front เดิมครับนี่ฮะให้ดูครับเป็น front เดิมแล้วก็ใช้ลำโพงอัปเกรดครับ ของ Mercury ครับ รุ่น Pink Gold ครับนี่ฮะเป็น tweeter ขอบเป็นเป็นสี copper เลยครับ ทองแดงครับสวยหรูครับ แล้ว tweeter ยี่สิบแปด มิลครับ คันนี้ประกอบไปด้วยลำโพงหน้าหลังนะครับ แล้วก็ sub box ครับ อยู่ตรงนี้ฮะ เรามีตัวอย่างให้ฟังครับเป็น Mercury Full Set ครับ ซึ่ง Mercury เนี่ยเป็นลำโพงที่ตอนนี้นะครับเพิ่งคว้าแชมป์ประเทศไทยมาครับ เดี๋ยวมาลองฟังดูครับ
และคุณจะร้องว่าเอ เอ ที่นี่
นี่ครับ เรามีเพลงประจำของ ร้านเราเลยครับตอนนี้
เอ มีราดิโอ โอซีอุสไร
ร้องโดย โอซิอุส จาก Raptor นะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของมิรัดมิรัดเวิลด์แม้ว่าเส้นทางจะไกลเท่าไรจะไปอีกกี่กิโลสัมผัสความรู้สึกที่ลึกล้ำและแปลกใหม่แค่เพียงมีเธอร่วมทาง
เพียงแค่ bass box เท่านั้นเองนะครับแล้วเราสามารถจะปิดเปิดเบสได้ตรงนี้ครับ
แค่เธอและฉันเดินทางไป เรื่องที่นี่หมดเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าที่เคยได้เจอมา
ผมสามารถปิดเบสเลยก็ได้ครับ
สัมผัสมิติแห่งเสียงที่บอกได้เลยไม่ธรรมดาแค่คุณลองกด play
นี่ครับ เพิ่มเบสได้ครับ
แค่คุณลองกด play เท่านั้น และคุณจะร้องว่าเอเอ เอที่นี่มันโคตรจะ
นี่ฮะ โอเค แล้วก็อย่างนี้ครับ ใครที่สนใจครับมาฟังได้ที่บูธ Mirage ครับ มีถึงวันที่ สิบ นี้นะครับ แล้วก็ชุดนี้ครับ คู่หน้าคู่หลังบวก sub box แบบนี้ครับ เราจัดโปรโมชั่นนะครับ เพียง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ใครที่มาจากคลิปนี้นะครับ เราจัดนี่เลยครับ เงินผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนครับ เพียงเดือนละ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ นะครับ ใครที่สนใจครับก็เข้ามาที่นี่ครับ มาหานี่ครับ
ครับผมมาหาผมนะแล้วก็คุณแต๊กครับสองคนเลยนะฮะ
น้องตั้มนะครับ หรือน้องแต๊กนะครับ มาหาสองคนนี้นะครับ เพื่อเอาโปรโมชั่น นี่ครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนครับ
ใช่ครับผม ในยอดเพียงแค่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
อ่านะครับ
ก็แวะกันเข้ามาได้ที่บูธ Mirage Audio นะครับ ภายในงาน Motor Expo นะฮะวันนี้มีถึงวันที่
ครับ
สิบ เท่านั้นเอง รีบมาจับจองเป็นเจ้าของพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะฮะที่ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ถึง สิบ เดือนนะฮะนี่รีบเลยนะครับอ่า
ว้าว โอเค ครับ เฉพาะที่งานนี้เท่านั้นนะครับ
ครับผม
มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนครับ จ่ายเบาๆ ซื้อความสุขในรถครับ ด้วยสโลแกน Happiness on Road นะครับ แล้วเจอกันครับ
Mirage Audio และคุณจะร้องว่า perfect เอ้ที่นี่มันโคตรจะ perfect.